ใบบัวใบบัวทำอะไรอยู่คะ
สบายดีอยู่ค่ะ
ทำอะไรนะคะ ใบบัว
ทำงานทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานอยู่ค่ะ อันนี้สีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
ฮะ
สีม่วง
<laughs> อันนั้นใบบัวระบายสีอะไรอยู่คะ
สีม่วงค่ะ
สีม่วงอืมใบบัวระบายรูปอะไรอยู่คะ
ดอกไม้อยู่ค่ะ
รูปอะไรนะคะ
ดอกไม้ค่ะ
รูปดอกไม้ ระบาย ใบบัวชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบมากไหมคะ
เอ็มมูจุ่มน้ำเปล่าเอง
ค่ะ จุ่มน้ำแล้วก็จุ่มเลย จุ่มสี
อืม